นย้ำเก็บในเย็นไม่ใช่ช่องฟรีซนะเก็บได้2 ปีแล้วทยอยเอามาใช้ เก็บได้2 ปีทยอยมาใช้โดยค่าเปอร์เซ็นต์ของมะละกอเนี่ยจะลดลงไม่มาก แต่ถ้าไว้ข้างนอกเนี่ยจะลดลงภายใน3 เดือน1 ปีนี้แทบจะใช้ไม่ได้เลยนะครับถ้าไว้ข้างนอกนะ เพราะว่าอากาศบ้านเราตอนนี้มันร้อนมากนะครับโอเคแบบนี้ก็เอาไปปลูกได้เลยครับคุณเหมียว ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปปลูกไอ้นี้กัน นะครับ
ถั่วค่ะ
ถั่วฝักยาวขออนุญาตเชิญไปด้านโน้นเลยครับออกไปด้านรถนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องไปรดน้ำนะ
รดน้ำครับ
อย่าลืมนะคะพอใส่กระถางไปแล้วก็รดน้ำกันด้วยนะคะไม่ใช่ปลูกแล้วสบายใจจบ
ใช่ รดน้ำแล้วเดี๋ยวเก็บ ที่ร่มตรง
อย่าลืมรดน้ำ
เดี๋ยวเรามาเก็บในนี้ก็ได้
ค่ะ
ไว้ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปรดน้ำให้
จ้ะ
พี่บัตรบุญพี่จบไงพี่บอกลงดินจบไม่รดน้ำด้วยนะคะอะไรเงี้ย
ใช่มาเอาอุปกรณ์มาเลยครับ
เราตามไปค่ะเราจะไปลงมือปลูกแบบเมล็ดแบบแห้งนะคะเราได้เมล็ดแบบแห้งมาทีนี้จะปลูกจะยังไง
ถือจอบระวังรถหน่อยนะจ๊ะ
อันนี้ในพื้นที่จริงของฐานพระราม 9นะคะเราใช้พื้นที่ตรงนี้ในการพาทำกันเลยค่ะ
คือ อย่างเงี้ย สมมติว่า อย่างเงี้ยครับ คุณเหมียวตรงเนี้ย จริงๆแล้วมันมีค้างอยู่เดิม
ค่ะ
ที่อาสาชุดก่อนท่านทำไว้แท้ที่จริงแล้วเราสามารถปลูกตรงเนี้ยแล้วก็ให้เขางอกขึ้นบนนี้ก็ได้แต่เพื่อให้พี่น้องเราคนเมืองอ่ะปลูกในถั่วฝักยาวปลูกในกระถางได้นะครับ ปลูกในกระถางครับ ปลูกเสร็จแล้วครับก็เอาไม้แค่นี้ครับไม้อะไรก็ได้ไม่ต้องไม้ลวกอย่างผมครับปักในกระถางให้แน่น นะครับแล้วก็พอเขางอกขึ้นมาเราก็ผูกขึ้นแค่นี้แหละเราก็จะเก็บกินได้เลยไว้ในบ้าน สองกระถางอะไรนะครับ สูงเท่าความหล่อของเราไม่ใช่สูงเท่าที่เราจะเก็บง่ายๆ ครับ
กระถางกว้างแค่ไหนคะมันไม่ต้องใหญ่ก็ได้
คืออายุเขาแค่45 วันนะครับและดินเดี๋ยวเขาเอามาปรุงใหม่ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ากระถางกว้างแค่ไหนไอ้เท่าเมื่อกี้เนี่ยไอ้ถุงชำเมื่อกี้ ขนาดเนี้ยใช้ได้แล้ว แค่นี้ครับแล้วเราปลูกอะถั่วฝักยาวถ้าอยากมีกินตลอดปีนะครับให้ปลูกอาทิตย์เว้นอาทิตย์ แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบตำส้มตำบ่อยๆส้มมาทำแตนเอาถั่วตำถั่วอย่างเงี้ยเราก็ทุกอาทิตย์เลย ทุกอาทิตย์เลยเจ็ด ใช่ใช่ปลูกอาทิตย์ละ2 กระถางถ้าเราเป็นคนกินจุ <laughs> แค่นี้แล้วเราเวลาเรากินเราก็ปล่อยให้ถั่วมันพองหน่อยสักฝักหนึ่งแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆแค่นี้เราก็มีถั่วฝักยาวกินทั้งปีครับ ใช่ครับ4 กระถางเนี่ย1 คนถ้าเป็นคนโสดอะสบาย1 กระถางเอ้ย4 กระถาง
ผมปลูกเองอาจารย์
ครับ
กินแล้วสดๆนี่หวานมากเลย
ใช่ครับและยิ่งเดี๋ยวพวกเราทำจะหวานอีกยิ่งหวานยิ่งกรอบเพราะว่าเราจะใช้สมุนไพรรสจืดนะครับเราจะใช้สิ่งที่มีในเนี้ยใบบงใบไม้เรามาทำหมักใส่ของเราเองแล้วเราจะเห็นด้วยตาว่าเฮ้ยแค่เนี้ยมันก็ไม่มีโรคอ่ะ หรือมีเราก็กินได้ไม่ใช่ว่ามีจนเรากินไม่ได้มันอาจจะรบกวนนิดหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นเพลี้ยกระสอบ เพี้ยกระสอบรู้จักใช่ไหม เพี้ยกระสอบก็คือมันหายไปอะครับ อ่ะมาขุดตรงนี้ได้ไหมครับผมขออนุญาตปลูกตรงนี้สักประมาณ5หลุม
เอ้ยถั่วฝักยาวนี่มันชอบแดดจัดไหมคะ
นี่ถั่วอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราปลูกทางได้เดี๋ยวปลูก พี่เลิศเอาเลย ขุดเป็น แค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วแต่ว่า แค่นี้จับเดียวเนี่ย ครับเนี่ย แค่30 เซนพอแล้วครับ
แสดงว่าถั่วฝักยาวก็ต้องแดดจัดใช่ไหมคะ
ครับ
ครึ่งวันได้ไหมคะ
ได้ครับ6พอแล้วครับพอแล้วครับ แค่นี้ ได้ครับได้ครับ
เราเห็นดินกันชัดๆนะคะดินที่ฐานธรรมพระราม
มาเลยครับ
9นะคะ
ดินดีมากครับ
อันนี้คือทำไมถึงจอบเดียวเพราะว่าดินร่วนซุยมากค่ะ
อัน เราจะใช้ 3เมล็ด
นะคะแต่ว่าที่อื่นก็ดูตามสภาพไป
หรือ 2ก็ได้ อันนี้คือเก็บอย่างดีเนี่ยเราก็ใส่ทีนี้มีถั่วพูด้วยขอเม็ดหนึ่ง ถั่วพูเม็ดหนึ่ง
ให้ปลูกคู่กันเลยเหรอคะ
ปลูกคู่เลยครับมันกินอาหารคนละอย่างกันครับอาหารพืชอ่ะอาหารพืชแต่ว่าถั่วพู
พี่ปัดขอดูอีกที
เนี่ยครับถั่วพูอายุเขายืนกว่า
อะไรบ้างนะ
แล้วเวลาปลูกหน้านี้ผมจะนิยมปลูกอย่างเงี้ยครับ ใส่ประมาณเซนหนึ่งครับ ครับ
ไม่ต้อง
เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเอาใบไม้มาปิดไม่เอามิดแต่ว่าไม่ต้องมิดไม่ต้องอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยกับดีครับคือเหมือนกับว่าถ้าฝนไม่ตกอย่างน้อยน้ำลงไปแฉะหน่อยอะไรแฉะ ลงอีกหน่อยก็ได้แล้วเดี๋ยวเอาใบไม้มาเอาฟางหรือใบไม้หรือวัสดุที่เป็นอินทรีย์วัตถุมาใส่แค่นี้
เพื่อ
เพื่อเก็บความชื้น
เลี้ยงดิน
อันนี้คือการเลี้ยงดินครับคุณเหมียวใช่คุมดินเลี้ยงดินห่มดินอันเดียวกัน
ค่ะคลุมดินใช่เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะคะ
เพราะแนวเราคือห่มดินอยู่แล้ว
เราจะไม่เปลือยดินแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะหาอะไรมาห่มมาคลุมให้เขาเพื่อเก็บความชื้นไว้
หล่นใช่ไหม แล้วสังเกตเวลาผมทำนะ ผมจะไม่ได้กลัวร่างกายผมจะอะไรกับดินเลยเพราะว่าดินกับเราในหนึ่งเดียวกันอ่ะท่านต่อไปขอเป็น
ลงมือเองเลยค่ะจะได้เป็นแบบอันนี้เราปลูกเองกับมือนะ
คุณเน่งเลย ขอเป็นคุณเน่งเลย 3 บวก 1
อันนี้แช่มาก่อนหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวก็มาดูแลกันด้วยมาดูความเติบโตของเขาด้วย
ไม่ได้แช่อันนี้ผมไม่ได้แช่ผมรบกวนนิดนึงผมมีเม็ดฟักทองอยู่ข้างในอ่ะหยิบให้ทีเดี๋ยวเราแอบใส่ฟักทองไป2เมล็ด
ด้วยเหรอคะปลูกคู่กันหมดเลยเหรอคะ
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนี่ถ้าผมพกข้าวโพดมาผมจะใส่เม็ดข้าวโพดด้วย
เลื้อยไปด้วยกันเลยเหรอคะ
เดี๋ยวเราจับแยกเพราะอายุเขาต่างกันครับเพราะถั่วฝักยาวเนี่ย45วันแล้วจะจบภายใน10
เอา
15วันใช่ไหมแต่ฟักทองอ่ะเขาจะเริ่มออกผลประมาณ65วันหลังจากนั้นจะเก็บได้อีก3เดือนเห็นภาพไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราปลูกอย่างนี้ปุ๊บเราจะมีกินทั้ง2-3อย่าง
ข้าวโพดนะอาจารย์
ข้าวโพดเนี่ยกินประมาณ65ภายในอาทิตย์หนึ่งก็จบหมดแล้วพอไม่ได้กินพร้อมฟักทองแต่จบเร็วกว่าฟักทอง
เก็บฟักทอง
ข้าวโพด10วัน
พี่เอาอันนี้ใส่ เดี๋ยวฟักทองก่อนไหมคะ
ปิดได้เลยครับเดี๋ยวฟักทองใส่ ใส่เลยฮะใส่2เม็ดทำแบบผมเมื่อกี้2เม็ดนั่นแหละแล้วคุมเลยฮะเนี่ยแล้วปลูกแค่นี้พอเราปลูกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นมืออาชีพเขาปลูกอ่ะเขาจะตาวาวใส่เลยนะเพราะมันต้องโน่นนั่นนี่เช่นใส่ฟูราดาน อย่างเงี้ยฟูราดานเนี่ยมีสารตกค้างป่ะประเทศเราห้ามนำเข้าตามกฎหมายใช่ป่ะแต่มีขายทุกร้านเกษตร ในชนบทแต่หลังร้าน <laughs> อย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเรารู้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราเอาไม้มาปักถามว่าเราลองงอกก่อนได้ไหมได้แต่ว่าเดี๋ยวปักเลยดีกว่ากันคนเหยียบ
การเหยียบ
ครับผม
ได้เหยียบไม่ดีใช่ไหมนะ
ก็ไม่เหยียบอะดีครับเหยียบไปเกิดว่าเขางอกมานิดนึงอะหักครับ ท่านต่อไปผมอยากให้ทุกท่านนะได้ลอง อันนี้3เห็นไหม ภาพแบบนี้อยากให้ทุกท่านได้เก็บเอาไว้
มีใครถ่ายรูปไว้ไหมคะ
พี่แล้วถ้าหญ้ามันเยอะอย่างนี้ไม่เป็นไร
ได้ 3ได้2ได้เนี่ยครับ
หมายถึงว่าถ้าหญ้ามันเยอะอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับปลูกไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยดูปัญหาจริงๆไอ้ตัวเนี้ยหญ้าพวกเนี้ย นะครับเขาเรียกหญ้าแห้วหมูมีประโยชน์ทางสมุนไพรแต่ก็มีปัญหากับพืชมากแต่ไม่เป็นไรเราปลูกเพื่อเรียนรู้เนาะถ้ามันยุ่งวุ่นวายคราวหลัง
เยอะไป
เราขุดให้หมดเลยแล้วก็ขึ้นแปลง
แล้วก็ใส่นู่น
เพื่อทำลายเง่าของเขาทำลายหัว
มาพัดข้างบน
ใช่ได้ครับ
แล้วก็ขุดมาเลย
ใช่ครับคือผมจะเพราะว่าพืชนี่เขาอายุสั้นมากปลูกนี่แต่ถ้า อย่างเงี้ยถ้าปลูกอย่างพืชที่อายุยาวๆหน่อยอ่ะไม่ได้สู้หญ้าให้หมูไม่ได้หญ้าให้หนูมันจะลากเยอะแล้วก็ล็อกหมดเลยแต่นี่เราขุดแล้วไงฮะ
แสดงว่าอันนี้เดี๋ยวเก็บไปปลูก ลงแล้วหนึ่ง
ได้อะไรเนี่ย
อันนี้สาม
เอาเลย อ๋อจะไปปลูกแล้วใช่ปะเหมือนผมปะ
มาปลูก
เหมือนผมปะ
ถั่วฝักยาว
อาจจะ
อ๋อนี่
อันคนละพัน
น่าจะทานนะ
อันเนี้ยเป็นพันธุ์สีแดงฝักสีแดง
เอาผัดสี
อ๋อโอเคเขามีแล้วเขามีแล้ว
เขียว สีเขียวไหม
มียังครับอันนี้3เอา3
อาสา
จ้ะ
เขียวไหม
ท่านต่อไปเลยครับถ้ามือยังไม่เปื้อนถือว่าไม่ผ่านนะครับ
แล้วเวลาขึ้นอะไรมันขึ้นก่อน
จริงๆเรารู้ไม่ได้เลย
มันแล้วแต่ด้วย
และ สถานะของเขาแต่ว่าโดยธรรมชาติจะต้องขึ้นพร้อมกันเพราะพวกนี้อายุสั้นเหมือนกันครับ เมล็ดฟักทองเนี่ยผมใส่กระดาษทิชชู่ชุบน้ำไว้นะแค่2 คืนก็งอกมาละแบบเมื่อกี้ เมล็ดฟักทองนะ
อาจารย์ขายังไม่นี่
อ่ะเชิญเลยฮะ ใครมือดำเยอะๆเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บจะค่อยๆลดลง
ตายแล้ว
อันนี้เรียบร้อยแล้วแต่
ใส่แล้วค่ะลองใส่สีเขียว
แต่ถ้าไม่มีร่างกายก็จะแข็งแรงไอ้เหี้ย มีแต่ดีแฮะ
ถอนออกข้างๆได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ จริงๆหญ้าให้หมูเนี่ยเป็นพยันตรายต่อพืชเล็กแต่ว่าเพลินอายุ45วันไงเราก็คิดว่าน่าจะเอารอดอยู่ ครับเสร็จแล้วเราก็จะขอแรงผู้ชายปักเลยครับปักหลุมนี่แหละ เพราะว่าแต่อย่าปักในหลุมนะครับ
ข้าง
ข้างหลุมครับชิดที่สุดครับเพราะว่าเดี๋ยวเขางอกเนี่ยพอเขาเป็นเถาแล้วเราจะเอาเชือกมาผูกครับ ใช่เป็นแนวมา วิธีการทำค้างเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยาก
แค่เสียบ
แค่เสียบแล้วก็เดี๋ยวผูกทีหลังแต่จริงๆแล้วถ้าเอาแบบเร็วนะต้องการสวยๆนะทำเป็นตัว A เอาไม้ที่มันหนาๆอย่างเงี้ยหน่อยขุดหลุมแล้วปักตรงนี้ปักหัวท้ายสวัสดีครับ ปัก
อย่างนั้นก็ได้นะพี่บัตรอย่างนั้นก็ดีนะสวยดี
ถั่วครับ ได้ครับเดี๋ยว
พอไหมคะไม้พอไหม
ไว้รอบหน้า
พี่บัตรลองทำตัวอย่างให้เขาดูลองหยิบอันนี้มาทำตัวอย่างเดี๋ยวก็ตัวเอแบบไหนยังไง
ผมจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าสมมุติว่าขอโทษนะครับขอดึงก่อนนะ
ค่ะ มีกี่แบบยังไงเผื่อใครชอบแบบไหนดีไซน์ดูค่ะ
คือ อย่างนี้ มันไม่มีกี่แบบผมจะเน้นว่าให้เอาวัสดุที่มี
ค่ะ ที่เหมาะกับตัวเองที่ชอบ
ถ้าสมมติที่บ้านมีตะข่ายดักสัตว์ดักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เอามาใช้ได้เลยโดยการเอาหัวเอาท้าย2อันแล้วตะข่ายดึงแล้วเดี๋ยวถั่วฝักยาวเขาจะดึงขึ้นแต่แบบนี้มีข้อเสียถั่วมันเป็นเถาเวลาเขาขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันตอนแห้ง
ค่ะ ขึง ค่ะ